ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสบางกะปินะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาแข่งเกม PUBG Mobile นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในเกม เอ๊ะ ในงานกันว่าเป็นยังไงบ้าง มาเข้าไปดูกัน คือตอนแรกเมื่อกี้หาที่ลงทะเบียนอยู่นานมากนะครับ สุดท้ายมันอยู่ชั้นล่าง เรามาถึงค่อนข้างเร็วเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาลงทะเบียนอีกเยอะไหม แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าจะเยอะไหม ตอนเที่ยงเจอกัน
มันมีความซ้อมนะคะ
เออ เอาน้อง
ตอนนี้แบบงงมาก
เฮียนอกจากเล่นไม่เป็นแล้วเฮียเครื่องยังบั๊กอยู่
คือในฉากอะ ดูดิ มันมีเสียงปืนอะแต่คือพวกเนี้ยไม่มีใครยิงเลยเว้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ชิบหายแล้วโทรศัพท์
อันนี้ครั้งแรกเลยใช่
อันนี้ครั้งแรกในรอบหลายเดือนตั้งแต่โหลด เคยโหลดมาครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าแม่งเล่นแบบงงๆ ก็เลยไม่เล่นเลย เอ้าเฮ้ย
ไอ้เฮียแม่งไปแล้วหนึ่ง
แม่ง warp ไอ้สัสแม่ง warp อะ หายแล้วเน็ตกู
เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เครื่อง
ไม่รู้ดิ เพื่อนแม่งไปนู่นแล้ว300-400 เมตรแล้ว
ต้องเปลี่ยนมาใช้ AIS แล้วมั้ง
สงสัยต้องเปลี่ยนไปใช้ oppo เพราะเป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการนี้ วิ่งสักพักตายชัวร์ดูทรงแล้ว
<laughs> หัวแตก
เฮ้ยเราก็ด้วย
มีใครได้ยิงใครมั้งยัง
คนอื่นอะยิงแล้ว แต่เรายัง
วันนี้ที่มาแข่งนี่คาดหวังเอารางวัลอันไหนคะ
แมว
ถามใครอะถ้าถามเราก็
ทั้งคู่ทั้งคู่
บาย
คือเอาให้แบบผ่านสัก 3-4 นาทีแรกก่อนอะให้ไม่ตายใน 3-4 นาทีแรก
ก็คิดว่าที่มาแข่งวันนี้นี่คือหวังเอารางวัลไหน
ไม่งั้นไม่เสียค่าน้ำมันมาหรอก
คือต้องได้แน่ๆใช่ไหม
<laughs> อยากได้รางวัลไหนคิดว่าน่าจะได้
อ๋อ แต่จริงๆถ้าสมมติได้ก็จะบอกเขาว่าไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราใช้ iPhone
เฮ้ย iPhone ต้องเข้าแล้วนะ11
โหดสัตว์
Pro Max ต้องเข้าอองลีอยากได้รางวัลไหนนะ
ไม่ค่อยอยากได้เลยแต่แค่ผ่านรอบ30คนเลย <laughs> เพราะ
สรุปมีคนแข่ง3คน
มันมีคนแค่60คน
อ๋อ คือทางงานอ่ะเขาบอกว่าเขาจัดอยู่ 800 คน แต่ว่าณปัจจุบันมีคนลงทะเบียนแค่ 60 คน แต่หน้างานอ่ะมีคนมาประมาณ 20 คนเอง เพราะงั้นก็มีโอกาสมากที่พวกเราใครสักคนอาจจะแบบ1
ถึงเหรอ
ใน 3อะไรแบบนี้
เมื่อกี้เห็นประมาณ 4-5 คน 2 คนเป็นพนักงานบูธ
เฮ้ย มีพวกน้องที่นั่งอยู่ตรงโรงอาหารอีก 4 คน
อ๋อเหรอ
เออ 6 คนแล้ว
กล่องมันไปไหนแล้ววะ
ให้ยืมมือถือไหมสงสาร
ไม่เดี๋ยวว่าจะเล่นใน iPad ไม่รู้โหลดเสร็จยัง
ได้เหรอ
มันก็ได้บ้างมันเป็นเวอร์ชันเดียวกันเฮ้ยโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยลองเล่นตาหน้า เดี๋ยวตานี้เล่นในมือถือไปก่อน
ถ้าเขาไม่ให้อ่ะ
ถ้าเขาไม่ให้ก็กล้ำกลืนอดทนใช้มันต่อ หรืออาจจะกระตุกจนแบบจบเกมแล้วทุกคนแม่งตายนอกวงหมด
เดี๋ยว
ทุกคนแม่งตายนอกวงโดนวงบีบ
มันต้อง
เอางี้แอบไปเอาเบอร์คนที่มันลงทะเบียน
เออว่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา
ที่แล้ววะ
โทรเข้าโทรเข้า
โทรเข้า
ก็แบบเดินไปขอน้องขอเบอร์หน่อยครับ พอแบบจะมาแข่งปุ๊บเราก็โทรเข้า
ไปเดินตายดีกว่า
ไม่พี่ตาม อาจจะร่วง
ไปเดินตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้วเหรอ ยังไม่ตายนี่กูวิ่งอยู่เลย
ยังพี่ตามเกือบ <laughs> ร่วง
กระตุกอยู่ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายยังไม่ถึง3 วัน
เออ <laughs> ยังไม่รู้ว่าตายแล้ว
ทุกคนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เข้าเกมได้เลยค่ะ
เอาเหมือนมีหลุดเป็นคนนึงนะฮะมีคนหลุดนะเดี๋ยวขอใครมีปัญหายกมือได้นะครับ เราคนเข้ารอบแค่ 10 คนนะครับ ในรอบนี้ไม่มีการได้ผลคะแนนนะครับรอบนี้เราเอาคนรอดชีวิตนะครับสำหรับคนที่เข้ารอบนะครับจะไปแข่งในรอบ
ดู ทำเซียน
final ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในเวลา
ไปแล้วเหรออองเลีย
ตาย
นี่ทางด้านของเอเลียน
โดนยิงหัวเขายิงแม่นมาก
เอเลียนเอ็กนั่นเองฮะ คือภาษาอังกฤษนะครับ
พี่ปอกก็ไปแล้วเหรอ
พี่ป๊อกตายก่อนเลย
เออ
ตายแม่งเด้งรัวๆรัวๆแต่จริงๆถ้าสมมติได้ก็จะบอกเขาว่าไม่เอา
ถ้าสมมติได้ก็จะบอกเขาว่าไม่เอา
เหลืออีก 3 คน 13 คนนะคะน็อกเอาท์ 3ใครจะเป็นผู้เข้ารอบนะคะกลับบ้านไหวใช่ไหม
น้องเอาสามนะครับ แล้วทางด้านของ AD ครับAD ครับตัดทางด้านของกันคิตตี้ไปได้ครับ
คนที่ลุกรู้เลยว่า ใครน็อกเอาท์
เหี้ยงานหยาบ
เดินไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลย
ตอนนี้น็อกเอาท์ต้องกัน2คนนะไม่ต้องน็อกเอาท์นะครับ
โอ้ยเหี้ย
ทางด้านของชิโร่ครับคือทางด้านของ
โคตรแม่นไอ้เหี้ย เรียบร้อย
ดูจากชุดก็ไม่น่ารอดแล้วป่ะ
11 คนเหลือคนเดียวเท่านั้นที่จะโดนน็อกเอาท์ออกใครจะเป็นผู้โชค
ชุดแม่งแบบโคตร เมื่อกี้จริงๆถ้ารออีกนิดนึงน่าจะแบบอยู่ในอันดับที่10ได้
มีกระตุกไปนิดนึงนะ
อัธพลไปลงทะเบียนจ้า
รอบแรกเป็นไงบ้างอองลี
ก็กดดันหน่อยๆที่เขาเล่นกันเก่งสู้ไม่ได้
ได้ที่เท่าไหร่หันไปตามไปก่อน
19 หรือ 20สักอย่างเดียวจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ <laughs> ไม่ตายคนแรกก็พอ
ไม่เปิดบัตร
ไม่ first blood ก็พอแล้ว
เมื่อกี้เราจบที่12นะครับเราแบบนั่งอยู่กับที่เลยพอดีว่าเราอยู่ในวงแบบตรงกลางเลยแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นจนคนตายไปหมดแล้วแล้วเราก็เลยจบที่12ได้เมื่อกี้มึงจบที่เท่าไหร่
มันมี39คนใช่ไหม
เออ
น่าจะจบประมาณ32 33
ที่เห็นนั่งก้มเล่นนานๆนี่คือทำอะไร
เก็บอาวุธเสร็จแล้วก็รู้ตัวอีกทีนึงก็คือตาย
รอบนี้กะว่าได้ที่เท่าไหร่
รอบที่แล้วมี39ใช่ป่ะคนหายไปแล้ว10คนพอเข้ารอบไปแล้วก็เหลือ 29ก็คือน่าจะต้อง
เออ เดี๋ยว20 คน
top 20 ก่อน
อย่างนี้ถ้าเราเล่นถึงรอบ5
โอเค
โมงเย็นเราก็ต้องเข้ารอบถูกป่ะมันก็จะเหลือ10
เออว่ะ
เออใช่ต้อง
คน
เออว่ะ
เออใช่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 
อาการเป็นไงคะตอนนี้
คือเมื่อกี้มี35คนใช่ป่ะเราอันดับที่ประมาณ 29 ตายแบบเร็วมาก
เจอครับเบอร์ 3 นั่นเองนะครับโอ้โหโดนยิงไปครับโดนยิงเข้าหลังไปครับ ยังหาตำแหน่งไม่ได้นะว่า
เล่นยูเน็ตกระตุกหันมาอีกทีก็คือตายแล้วนะครับตอนนี้เราก็นั่งรออองลีกับป๊อกนะครับเดี๋ยวดูว่า2คนนี้จะได้ที่เท่าไหร่เพราะว่าเห็นว่าคาดหวังกันมากว่าจะ
จะปาควันไงปาโอ้โหเคาะมาครับ
แบบได้อันดับสูงๆอะ เมื่อกี้นะครับเราเพิ่งเล่นจบซึ่งพวกเรา3คนเข้ามาแล้วก็จบได้อันดับที่ดีสุดเนี่ยแค่12 13นะครับจากทั้งหมด40คนแล้วก็บรรยากาศในการแข่งเนี่ยคือทุกคนเล่นเก่งมากเหมือนทุกคนเตรียมตัวมาแข่งอะในขณะที่เราอะไม่เคยเล่นเลยเว้ยแล้วเราก็เข้ามาถึงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็โหลดเกมแล้วก็เล่นเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเอาล่ะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมวันหน้าเนี่ยเราจะไปทำอะไรกันอีกก็ฝากติดตามด้วยเนาะเจอกันบ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าทุกคนชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราไว้ เราจะมีคลิปใหม่ตลอดทุกอาทิตย์เนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์เยอะๆ ไปทุกคนเจอกัน